สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้านะคะกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีตุลทุกท่านคะมาเช็คดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะในช่วงเดือนนี้ท่านจะเป็นยังไงบ้างโดยภาพรวมนะคะท่านจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆค่ะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาโดยเฉพาะการงานและการเงินเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีๆเข้ามานะคะหากที่ผ่านมาท่านมักจะเจอแต่เรื่องที่ไม่ค่อยจะสบายอกไม่ค่อยจะสบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและการเงินรวมไปถึงชีวิตส่วนตัวเดือนนี้ท่านจะมีความสุขขึ้นสบายใจมากขึ้นเรียกได้ว่ามีรอยยิ้มเข้ามา บนใบหน้าบ้างนะคะเรื่องอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกเพราะว่างานคือเงินนั่นเองนะคะช่วงนี้การงานของท่านสามารถคาดหวังได้นะคะงานกลับมาดีและโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งหากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญมากๆท่านก็สามารถลงมือทำได้เลยนะคะช่วงนี้การงานของท่านไม่ค่อยจะติดขัดมากนักเป็นช่วงที่ท่านจะเปิดตัวมากขึ้นจะได้ทำงานที่อยากทำผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าช่วงนี้ท่านจะเปิดตัวมากขึ้นออกงานบ่อยมากมีดวงได้ออกทำงานนอกสถานที่นะคะเช่นออกพบปะลูกค้าหรือว่าจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องออกนอกบริษัทนอกออฟฟิศ ท่านเดินทางบ่อยขึ้นค่ะจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตามีดวงได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะคะงานเยอะขึ้นต้องแบบรับ ต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันแต่ด้วยไหวพริบและไอเดียรวมไปถึงประสบการณ์ของท่านท่านจะรับมือได้กับงานต่างๆนะคะผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจสำหรับท่านและผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ทำงานกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีท่านใดที่ทำงานบริการ service รับเหมา งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นมีคนเข้ามาจ้างงานมากขึ้นแต่ว่าช่วงนี้มีเรื่องอยากจะขอเตือนท่านนะคะให้ท่านระมัดระวังคนที่ในที่ทำงานของท่านหรือว่าคนในสายงานของท่านให้มากๆนะคะช่วงนี้ผลงานของท่านโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคนอิจฉาและหมั่นไส้ท่านค่ะมีคนคอยจ้องที่จะทำลายชื่อเสียงของท่านพยายามหาทางริดเครดิตท่านคอยกลั่นแกล้งรังแก ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ ท่านไม่ได้พูดเขาก็จะหาว่าท่านพูด ฟ้องเจ้านาย ให้ท่านระมัดระวังบุคคลเหล่านี้ให้มากๆ อย่าได้ประมาทคนเด็ดขาดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนค่ะ และจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ช่วงนี้ปากจะให้โชคให้ลาภ ท่านมีดวงจะได้รับข่าวดีจากการเจรจาต่อรองต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ท่านควรจะได้นะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำรัฐวิสาหกิจรับราชการพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศช่วงนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นชัดเจนค่ะ มีงานปุบปับฉับพลันเข้ามา มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนๆเข้ามาบ่อยพอสมควร บางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะ โดนผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้งานบ่อยขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น และช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ สมมุตินะคะ ปล่อยซิงเกิลใหม่เปิดตัวสินค้า หรือว่าเปิดไร่ให้คนเข้าชม เปิดสวน ออร์แกนิก สมมุตินะคะ เปิดคาเฟ่ใหม่ๆที่น่ารักน่ารัก คาเฟ่น้องหมาน้องแมว คืออะไรก็ได้ที่เป็นการเปิดตัว หรือว่าจัดโปรโมชั่นได้ทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำในช่วงระยะเวลานี้ จะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงนั่นเองนะคะ คนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น บางท่านก็จะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงาน หรือว่าในสายงานที่ท่านทำ คนจะรู้จักและไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆ จงเร่งลงมือทำนะคะ จะมีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีดวงได้ตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญ ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่าง ปากมีเสน่ห์ นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ และทุกๆปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออก อุปสรรคมี แต่ว่าจะเป็นอุปสรรคเก่าๆเดิมๆนะคะ ปัญหาเก่าๆเดิมๆบางช่วงทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไป การติดต่อต่างๆจะมีอุปสรรคและติดขัดอยู่บ้าง หากท่านรอคอยสิ่งใดขอให้ท่านใจเย็นๆอย่าใจร้อน เพราะว่าอาจจะช้านิดนึงสำหรับรอคอยเรื่องต่างๆนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะรอคอยเอกสารหรือว่าอาจจะรอคอยคำตอบบางสิ่งบางอย่างช้านิดนึงนะคะ ขอให้ใจเย็นๆค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีตุลกันบ้าง ช่วงนี้การเงินของท่าน เข้ามาดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ จะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือ support หรือว่าหนุนหลังการเงินนะคะ ท่านจะ สมมุติหากท่านเป็นผู้น้อย ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆ มีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินต่างๆ แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ หากติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆนะคะช่วงนี้ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวการเงินของท่านยังคงหมุนได้นะคะชาวราศีตุลรายรับเพิ่มขึ้นแต่ท่านจะเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมานะคะระมัดระวังการผิดนัดเลื่อนนัดให้มากๆขอให้ท่านเข้มงวดการนัดหมายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายเรื่องของการงานและการเงินค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขายในช่วงระยะเวลานี้หากท่านจะรับออเดอร์จากลูกค้าให้ท่านทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจนเก็บค่ามัดจำทุกครั้งจะให้เครดิตลูกค้าก็ดูให้ดีๆอย่าไว้ใจลูกค้ามากจนเกินไประมัดระวังลูกค้าจะทำให้ท่านเสียหายและเสียความรู้สึกหากท่านใดวิตกกังวลใจเรื่องของการเงินท่านจะสามารถแก้ไขได้นะคะมีทางแก้ทางออกแน่นอนแต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะแก้ไขกับปัญหาสำเร็จต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยสำหรับเงินบางอย่างที่ท่านควรจะได้แต่สุดท้ายแล้วท่านจะสำเร็จและได้เงินมานะคะภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านและบุคคลภายในบ้านของท่านค่ะช่วงนี้ท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้มีดวงได้ซื้อกระเป๋ารองเท้ารุ่นที่ท่านอยากได้บางท่านก็ได้ซื้อแป้งได้เครื่องสำอางได้เครื่องประดับบางท่านมีโอกาสได้ซื้อสิ่งของราคาแพงนะคะเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปและเป็นที่ที่สวยงามไปแล้วมีความสุขท่านจะได้เจอกับใครบางคนที่ไม่ได้เจอกันมานานเช่นญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันมานานหรืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่เคยทำงานร่วมกันมาหรือหัวหน้างานเก่าๆหากทำมาค้าขายลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมานะคะข้อดีรายจ่ายบางรายจ่ายท่านจ่ายไปแล้วท่านจะได้ทรัพย์สินหรือว่าได้ความสุขกลับมานั่นเองค่ะช่วงนี้ระมัดระวังสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านของท่านชำรุดพังเสียหายระวังของใช้ส่วนตัวพังหรือว่าหายต้องซื้อของชิ้นใหม่มาทดแทนจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะช่วงนี้รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอถามว่าช่วงนี้ท่านมีโชคด้านการเงินหรือไม่ มีนะคะแต่ว่าโชคลาภแต่ละท่านจะแตกต่างกันออกไปเช่นบางท่านแก้ไขกับปัญหาสำเร็จบางท่านได้เงินจากการเจรจาต่อรองคือพูดง่ายๆจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่ได้ได้ได้รับเป็นประจำนะคะขาดเงินจะได้เงินแต่จะได้ไม่มากช่วงนี้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายและบุคคลภายในบ้านท่านจะรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างสำหรับค่าใช้จ่ายบางรายจ่ายหรือว่ากับใครบางคนภายในครอบครัวนะคะแต่ท่านจะสามารถจัดการได้ทุกเรื่องค่ะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนั่นเองนะคะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะให้ท่านระมัดระวังอาการปวดหัวบ่อยปวดมักจะปวดต้นคอบ่าไหล่ นอนไม่ค่อยหลับระวังอาการวูบบ้านหมุน ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่เตือนมาให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสุข กลับขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ